สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากนะคะ คือเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ กับบทบาทในทางการแพทย์ โดยเฉพาะในห้องฉุกเฉินค่ะ ว่ามันเข้ามาช่วยหรือเปลี่ยนแปลงอะไรในบ้านเราบ้าง โดยอ้างอิงจากบทความในวารสารการแพทย์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คือ เอ ไอ นี่ไปเร็วมากจริง ๆ นะครับ จากแนวคิดเริ่มแรกเมื่อนานมาแล้ว ตอนนี้เรามีทั้ง Machine Learning Deep Learning ทำให้ เอ ไอ มันเอ่อฉลาดขึ้น เรียนรู้เองได้ใกล้เคียงคนมากขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้ส่วนใหญ่ยังเป็น Narrow เอ ไอ คือเก่งเฉพาะด้านมาก ๆ นะครับ แต่ศักยภาพมันมหาศาลจริง ๆ
ค่ะ ก็นึกภาพง่ายๆ เหมือนพวก เอ ไอ ในชีวิตประจำวันนะคะ อย่าง Siri หรือ Google Maps หรือที่มันแนะนำหนังให้เราใน Netflix อะไรแบบนี้ แล้วหลักการที่ เอ ไอ มันเรียนรู้เนี่ยค่ะ มันเป็นยังไงเหรอคะทำไมถึงบอกว่ามันไม่เหมือนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ทั่วไป
ครับ คือแทนที่ เอ ไอ จะรอคำสั่งตรงๆ แบบโปรแกรมธรรมดา มันจะเรียนรู้จากข้อมูลที่เยอะมากๆ เลยครับ ที่เราเรียกว่า Big Data นะครับ เพื่อหาเอ่อรูปแบบ หาเหตุผล แล้วก็ตัดสินใจ คล้ายๆที่มนุษย์ทำ มีการเรียนรู้หลักๆ ก็เอ่อ supervised learning อันนี้คือมีคนสอน unsupervised learning คือให้มันหาโครงสร้างในข้อมูลเอง แล้วก็ reinforcement learning อันนี้เรียนรู้แบบลองผิดลองถูก มีให้รางวัลมีลงโทษ หัวใจสำคัญก็คือ machine learning กับ deep learning ที่พยายามจะเอ่อเลียนแบบโครงข่ายประสาทในสมองเรา ให้มันวิเคราะห์อะไรซับซ้อนได้ดีขึ้นครับ
อ๋อค่ะ พอมาใช้ทางการแพทย์นี่ ฟังดูแล้วโอ้โหทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะคะ เห็นว่างานวิจัยก็มีมากขึ้นเรื่อย
ใช่ครับ ประโยชน์เยอะมาก ทั้งช่วยวินิจฉัย ช่วยวางแผนรักษาโรค ถ้าดูข้อมูลงานวิจัยนะครับ สาขาที่ใช้ เอ ไอ เยอะ ๆ เลยก็มีรังสีวิทยา อันนี้ เอ ไอ เก่งเรื่องวิเคราะห์ภาพอยู่แล้ว แล้วก็มีจิตเวชวิทยา ประสาทวิทยา กุมารเวชวิทยา และก็หทัยวิทยา หรือพวกโรคหัวใจนะครับ
แสดงว่า เอ ไอ ถนัดวิเคราะห์ภาพมาก ๆ แล้วถ้าเราเจาะจงมาที่ห้องฉุกเฉินหรือ อี อาร์ เลยล่ะคะ ที่แบบว่าสถานการณ์มันเร่งด่วนข้อมูลก็เยอะ เอ ไอ เข้ามาช่วยตรงไหนได้บ้างคะ
ครับ ใน อี อาร์ ซึ่งเป็นด่านหน้าสำคัญนี้ เอ ไอ มีบทบาทเยอะเลยครับ อย่างแรกเลยคือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ เช่นเอ่อคาดการณ์จำนวนคนไข้ที่จะมาหรือเวลารอคอย หรือช่วยบริหารจัดการทรัพยากร ลดความแออัดใน อี อาร์ บางทีก็ช่วยอ่านภาพรังสีเบื้องต้นได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ สอง คือเรื่องติดตามผู้ป่วย อย่างเช่นมีระบบ smart ใช้เซ็นเซอร์ติดตามสัญญาณชีพแบบไร้สาย หรือช่วยประเมินความเสี่ยง อย่างภาวะหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน
อืม
อย่างที่ สาม คือช่วยจัดการ patient flow ทั้งระบบเลยครับ ตั้งแต่ เอ่อคัดแยกผู้ป่วยตอนมาถึง ช่วยวินิจฉัยตอนอยู่ใน อี อาร์ ไปจนถึงคาดการณ์ผลการรักษา หรือโอกาสที่คนไข้จะกลับมา อี อาร์ ซ้ำ
ฟังดูดีมากๆเลยค่ะ มีตัวอย่างที่ใช้จริงในเมืองไทยให้เห็นภาพชัดๆไหมคะ
มีครับ มีโครงการที่น่าสนใจมากของสจล ชื่อ เอ ไอ อี เอ็ม เอส อันนี้ใช้ เอ ไอ ประมวลผลอาการผู้ป่วยฉุกเฉินจากเอ่อจากเสียงพูดทางโทรศัพท์เลยนะครับ
โห จากเสียงพูดเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ หนึ่งถึงสาม นาที เอ ไอ ก็จะช่วยประเมินระดับความรุนแรง แล้วก็จัดรถพยาบาลตามโซนสีแดงเหลืองเขียว พร้อมกับส่งข้อมูลให้โรงพยาบาลปลายทางเลย ตรงนี้ก็จะมีแพทย์คอยทวนสอบความถูกต้องอีกที แล้ว เอ ไอ เองก็เรียนรู้เพิ่มความแม่นยำไปเรื่อยๆ ครับ เขาเริ่มทดลองใช้ที่สระแก้วแล้ว ทำงานร่วมกับระบบไฟจราจรอัจฉริยะ iAmbulance ด้วย ช่วยลดเวลาไปได้จริง
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ แล้วก็มีอีกตัวอย่างเป็นงานวิจัยเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน ช่วยคัดกรองผู้ป่วยใน อี อาร์ ตามเกณฑ์ อี เอส ไอ นะครับ พบว่าช่วยให้บุคลากรโดยเฉพาะเอ่อน้องๆที่ประสบการณ์ยังน้อยอย่างนักศึกษาแพทย์ คัดแยกได้แม่นยำขึ้น ลดความผิดพลาดทั้งแบบที่คัดแยกอาการหนักเป็นเบา หรือเบาเป็นหนัก และก็ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้คนทำงานด้วยครับ
อย่างระบบ เอ ไอ เอ็ม เอ็ม เอส ที่ฟังเสียงเนี่ยน่าทึ่งมากนะคะ แต่การวิเคราะห์จากเสียงอย่างเดียวมันมีเอ่อข้อควรระวังหรือความท้าทายไหมคะ เช่นเรื่องสำเนียง หรือถ้าคนป่วยพูดไม่ชัด
โอ้วันนั้นเป็นความท้าทายสำคัญเลยครับ คุณภาพเสียงนี่มีผลมาก หรือเสียงรบกวนรอบข้าง สำเนียง ความชัดเจนในการสื่อสารทั้งหมดนี้ยังเป็นปัจจัยที่ต้องพัฒนาต่อเนื่อง แล้วก็ยังไงก็ต้องมีมนุษย์คอยกำกับดูแลอยู่ดีครับ ซึ่งก็นำไปสู่ประเด็นเรื่องเออข้อจำกัดอื่น ๆ ด้วยนะครับ อย่างเช่น โอกาสที่จะวินิจฉัยผิดพลาด หรือความปลอดภัยของข้อมูลส่วนตัวผู้ป่วย หรือความโปร่งใสว่าตกลง เอ ไอ มันคิดหรือตัดสินใจจากอะไรกันแน่ ตรงนี้เลยจำเป็นต้องมีกรอบเรื่องจริยธรรมที่ชัดเจนมากำกับ อย่างที่ทางสำนักงานคณะกรรมการดิจิทัลเขาก็วางแนวทางไว้ หก ข้อหลักๆ นะครับ สรุปง่ายๆ ก็คือเรื่องความรับผิดชอบ ความปลอดภัย ความเป็นส่วนตัว ความเป็นธรรม แล้วก็ความน่าเชื่อถือของ เอ ไอ ครับ
ค่ะ ก็มีความกังวลอยู่เหมือนกันนะคะว่า แล้วแบบนี้สุดท้าย เอ ไอ จะมาแย่งงานหมอพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์ไปหมดเลยหรือเปล่าคะ
อืม จริง ๆ แล้วเป้าหมายหลักของ เอ ไอ ตอนนี้นะครับ คือเข้ามาเป็นผู้ช่วยมากกว่าครับ ช่วยแบ่งเบาภาระงานที่มันซ้ำๆ หรือต้องวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ เร็วๆ เพื่อให้บุคลากรของเราเนี่ยมีเวลาไปโฟกัสกับงานที่ต้องใช้เอ่อความเป็นมนุษย์มากขึ้น เช่น การสื่อสารกับคนไข้ การปลอบโยน การให้กำลังใจ การตัดสินใจในเคสที่มันซับซ้อนมากๆ ที่ต้องใช้ความเห็นอกเห็นใจ หรือใช้ความคิดสร้างสรรค์แก้ปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งทักษะพวกนี้ เอ ไอ ยังทำได้ไม่ดีเท่ามนุษย์ครับ มันเป็นเครื่องมือเสริมไม่ใช่มาแทนที่ทั้งหมด
งั้นก็พอสรุปได้ว่า เอ ไอ กำลังเข้ามาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยยกระดับการแพทย์แล้วก็บริการฉุกเฉินในบ้านเราให้มีประสิทธิภาพปลอดภัยมากขึ้น อย่างตัวอย่างที่เราคุยกันทั้ง เอ ไอ อี เอ็ม เอส ทั้งแอปช่วยคัดแยกผู้ป่วย แต่ก็ยังมีความท้าทายอยู่นะคะ ทั้งเรื่องความแม่นยำ ความปลอดภัย แล้วก็ประเด็นด้านจริยธรรม ที่เราต้องเออจัดการอย่างรอบคอบมาก ๆ
ใช่เลยครับ การนำมาใช้จึงต้องหาจุดสมดุลให้ดี ระหว่างการเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ๆ กับการกำกับดูแล แล้วก็บริหารความเสี่ยงต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ครับ
ก็น่าคิดต่อนะคะว่าในวันที่ เอ ไอ มันเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการดูแลสุขภาพเรามากขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ เราจะรักษาสมดุลระหว่างประสิทธิภาพที่เราได้จากเทคโนโลยี กับหัวใจสำคัญของการดูแล ที่ยังไงก็ยังต้องการความเป็นมนุษย์ ความเข้าอกเข้าใจ จะทำยังไงให้ไปด้วยกันได้ดีที่สุดนะคะ